สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายวิชา 820-100 Save Earth Save Us รักเรารักโลกนะคะสำหรับรายวิชานี้นะคะ ก็เป็นวิชาเลือกเสรีที่เปิดให้กับนักศึกษาทั่วไปได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชานี้สำหรับเทอมภาคการศึกษานี้นะคะ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวก่อนนะคะ อาจารย์ชื่อวรังคณาจุติดำรงพันธ์ อยู่คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ เป็นผู้ประสานงานรายวิชานี้นะคะ แล้วก็ สำหรับรายวิชานี้นะคะ เราจะสอนกัน 2 หน่วยกิตเป็นเวลาทั้งหมด 15 ครั้ง ครั้งละ 2 ชั่วโมงนะคะ มี 5 section ตั้งแต่ section วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส และวันศุกร์ โดยแต่ละวิชาจะมี 2 ชั่วโมงเรียนก็คือช่วง 4 โมงเย็นถึง 6 โมงเย็นนะคะ เราเปิดโอกาสให้นักศึกษาเลือกลงทะเบียนในรายวิชานี้ section ใด section หนึ่งก็ได้นะคะ หากนักศึกษาลงทะเบียนคืออันดับแรกคือลงทะเบียนให้ได้ก่อนนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรายวิชานี้เราเปิดมาเป็นเวลาหลายปีแล้วนะคะ และได้รับความนิยมความสนใจจากนักศึกษาจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อนสู่เพื่อน แล้วก็รุ่นพี่บอกกับรุ่นน้องกันว่าในรายวิชานี้มีเนื้อหาสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับด้านสิ่งแวดล้อมให้กับนักศึกษาทั่วไปได้เรียนรู้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีความสนใจที่นักศึกษาได้ สนใจลงทะเบียนในรายวิชานี้กันเป็นจำนวนมากนะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนอื่นนะคะ เราก็รู้สึกดีใจในฐานะที่คณาจารย์ผู้สอนนะคะ พวกเราดีใจและรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้มาสอนในรายวิชานี้กับน้องๆ ให้ความรู้ด้านสิ่งแวดล้อม ความเข้าใจความตระหนัก เรื่องของการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกับพวกน้องทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าน้องลงวิชาเรียนนี้เนี่ยเบื้องต้นน้องก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมรอบๆตัวเรา การดูแลการรักษาการใช้ชีวิตให้สอดคล้องและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม หรือแม้กระทั่งการเอาตัวรอด ในสถานการณ์ในเหตุการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นเนื่องจาก การเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย หรือแม้กระทั่งการใช้ชีวิตที่อย่างเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอยู่ในสังคมอย่าง มีความสุขนี้นะคะเพราะว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นอะไรที่อยู่รอบตัวเราเนาะเพราะฉะนั้นเราก็จะ ต้อง อยู่กับมันอย่างเป็นมิตรอยู่กันอย่าง ยั่งยืนเพื่อให้สิ่งแวดล้อมนี้คงอยู่ต่อไปได้นะคะ สำหรับตัวรายวิชานี้นะคะก็ อย่างที่ได้บอกไปนะคะ เราก็สร้างความรู้ความเข้าใจพื้นฐานด้านสิ่งแวดล้อมให้กับน้องๆนะคะ โดยที่ผ่านมาเนี่ยเราสอนกันมาเป็นหลายปีแล้วนะคะ เราก็จะเรียกว่าค่อนข้างจะคุ้นเคยกับนักศึกษาที่จำนวนมากๆ ทั้งแบบเรียนในห้องเรียนแบบเรียนออนไลน์ เราได้ทั้งสองแบบนะคะ เพราะว่าเราผ่านสถานการณ์โควิด และเราก็จะผ่านต่อไปด้วยกันนะคะ ทีนี้เนี่ยสำหรับเทอมนี้ซึ่งการเรียนการสอนจะเป็นออนไลน์แบบ 100% เพราะฉะนั้น ในรายวิชานี้ก็จะเป็นการเรียนการสอนแบบ 100% เช่นกัน เพราะฉะนั้นน้องๆคะจับรถไฟขบวนนี้ให้ทันนะคะ เราจะมีช่องทางการติดต่อไว้ให้แบบออนไลน์ หากน้องเข้าไปดูนะคะ ก็จะมีช่องทางติดต่อเพจของรายวิชานะคะ เข้าไปใน Facebook ค่ะ วิชา 820100 search ตามชื่อรหัสวิชานะคะ 820100 Save Earth Save Us เข้าไปดูได้เลยนะคะ น้องจะไม่ตกขบวน แล้วเราจะก้าวไปวิชานี้ไปด้วยกันนะคะสำหรับรายวิชานี้ก็เนื่องจากเป็นวิชาพื้นฐาน เรียนทั่วๆไปเป็นความรู้ง่ายๆ สร้างความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อม ดังนั้นสามารถเรียนได้ทุกวันทุกวัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สายวิทย์ สายศิลป์ สายสังคม สายภาษา เราจะไม่ได้มีเนื้อหาที่ยากหรือซับซ้อน หรือปรับเฉพาะทางที่ทำความเข้าใจยากกับน้องๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ในรายวิชานี้น้องๆสามารถที่จะลงเรียนแล้ว มั่นใจได้ว่า มีความรู้ความเข้าใจที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ในรายวิชาได้อย่างแน่นอนนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็สามารถจะเชิญชวนนะคะ เชิญชวนเพื่อนๆมาเรียน เชิญรุ่นพี่มาเรียน เชิญรุ่นน้องมาเรียน มาเรียนด้วยกันเยอะๆนะคะ วิชานี้เรายินดีต้อนรับแล้วก็เปิดรับนะคะ และก็เนื่องจากว่าวิชาเราได้รับความสนใจจากนักศึกษาเป็นจำนวนมากอยู่เป็นประจำทุกปีอย่างต่อเนื่องนะคะ เราก็ขอแนะนำน้องนิดนึงนะคะ น้องลงทะเบียนก่อนค่ะ สำหรับรายวิชานี้เป็นวิชาเลือกเสรีสำหรับ นักศึกษาส่วนใหญ่ และเป็นวิชาบังคับเลือกสำหรับนักศึกษาบางคณะนะคะ เพราะฉะนั้นหากน้องเปิดระบบลงทะเบียน SIS ลงทะเบียนได้แล้ว ลงทะเบียนให้ได้ก่อนนะคะ ในรายวิชานี้1 section ลงให้ได้ ไม่ว่าจะเป็น section ใดก็ตามนะคะ สมมุติหากน้อง ลงทะเบียนเรียนวันจันทร์ section 1น้องสามารถมาลงทะเบียนเรียนในวันจันทร์ได้ ขอให้น้องมาลงทะเบียนเรียนใน section ที่น้องลงทะเบียนนะคะ แต่หากน้องมีเหตุจำเป็น หรือไม่สามารถจะมาลงเรียนในช่วงเวลาสัปดาห์นั้นได้ใน section ที่เราลงทะเบียนเรียนได้ ให้มาลง section อื่นแทนได้นะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือการ ทำคะแนนหรือการเก็บคะแนนในห้องเรียน เนื่องจาก วิชานี้มีการสอนทั้งหมด 15 ครั้ง เก็บคะแนนใน 15 คาบเรียน โดยคะแนนนั้น จะเก็บมาจากแต่ละครั้งที่อาจารย์มอบหมายงาน และเก็บคะแนนตามรูปแบบแต่ละท่านที่อาจารย์แต่ละสัปดาห์ได้สอนเอาไว้นะคะ โดยรูปแบบจะเป็นอิสระอาจารย์จะไม่มีการ ไปคาบเกี่ยวว่าสัปดาห์ที่ 1 จะไปโยงกับสัปดาห์ที่ 4 ที่ 5 หรืออะไรก็ตามจะไม่มีนะคะ ทุกสัปดาห์จะเป็นเอกเทศ ซึ่ง จะเป็นเอกเทศแยกกันเฉพาะตัวในการเก็บคะแนนของนักศึกษานะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าการเก็บคะแนนเนี่ยน้องนักศึกษาลงเรียน section ไหน ขอให้ลงเรียนตาม section ของตัวเอง และเก็บคะแนนนั้นการกรอกคะแนนในแบบฟอร์ม หรือแบบประเมินที่อาจารย์แต่ละสัปดาห์ให้นั้น ขอให้ลง section ที่ตัวเองเรียนนะคะ หรือหากน้องไม่สามารถจะลงเรียนในสัปดาห์ section ที่เราลงทะเบียนเรียนไว้ได้ น้องสามารถที่จะไปเรียนกับ section อื่นได้เช่นกันนะคะ แต่ในเวลาการทำแบบทดสอบหรือ quiz ท้ายคาบหรือแบบฝึกหัด ขอให้น้องลงใน section ที่น้องลงทะเบียนเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่น อาจารย์ชื่อวรางคณารหัส 6310408 ลงทะเบียนเรียน section 02 แต่เนื่องจากว่าวันอังคารจะติดภารกิจไม่สามารถลงทะเบียนเรียนได้ จะไม่สามารถมาเรียนในวันอังคารได้ จะขอเปลี่ยนไปเรียนเป็นวันศุกร์ก็จะมาเรียนใน section 05 ของวันศุกร์แต่เมื่อวันเก็บคะแนนวันที่ศุกร์ section 05 นั้น เวลาลงคะแนนเก็บใน Google Form หรือแบบฟอร์มที่อาจารย์ให้จะลงเขียน section ว่าเป็น section 02 หรือวันอังคาร ไม่ใช่ section 05 ซึ่งเป็นของวันศุกร์นะคะ อันนี้เข้าใจตรงกันนะคะ ขอแจ้งเอาไว้ก่อน เพราะว่าจากเทอมที่ผ่านมาเนี่ย เริ่มการสอนออนไลน์ นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจที่คลาดเคลื่อน ว่าต้องลงทะเบียนเรียนแล้วก็ กรอกคะแนนลงใน section ที่เรามาเรียน ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นน้องจะไม่พบคะแนนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นการแจ้งไว้ล่วงหน้านะคะ แล้วก็สำหรับเนื้อหารายวิชานะคะคร่าวๆนะคะเดี๋ยวขอชี้แจงตัว รายละเอียดของสัปดาห์แต่ละสัปดาห์ว่ามีเนื้อหาอะไรกันบ้างนะคะ ซึ่งรายละเอียดจะเป็นตามนี้ค่ะ share screen ให้น้องๆมาก่อนแล้วกันนะคะ ค่ะ ก็รายวิชานี้นะคะ เราจะมีทั้งหมด 5 section นะคะ section หนึ่งก็จะประมาณลงทะเบียนได้ประมาณ 350 คนนะคะสำหรับการเปิดให้ลงทะเบียน แล้วก็ ในการเรียนก็จะเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ 4 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ประมาณนั้น 2 ชั่วโมงนะคะสำหรับ สัปดาห์แรกนะคะ ก็จะเป็นของอาจารย์นะคะ อาจารย์วรังคณาจุติดำรงพันธ์นะคะ จะเป็นเรื่องของการจัดการขยะ การสถานการณ์ขยะประเทศไทย การคัดแยกขยะ กรณีศึกษาตัวอย่างขยะ การจัดการขยะที่เกี่ยวข้องนะคะ สัปดาห์ที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของ Green Food นะคะ Sustainable Food Sustainable Agriculture Sustainable Living นะคะ ของอาจารย์สุทธินีนะคะ ก็เนื่องจากเทอมนี้เนี่ยแนวทางการสอนและรายละเอียดการสอนจะเป็นการสอนออนไลน์เข้าผ่านระบบ LMS ทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกคนก็จะต้องสอนออนไลน์โดยผ่านระบบ LMS นะคะ เป็นหลักนะคะ ทีนี้เนี่ยการมอบหมายงานโดยส่วนมากก็จะมีการทำ assignment นะคะ โดยทั่วๆไปแล้วทุกสัปดาห์จะมีการทำ assignment แล้วก็มีกำหนดส่งงานที่แน่นอนของแต่ละสัปดาห์อย่างชัดเจนนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่นแล้วก็เทอมนี้รายวิชานี้ไม่มีการสอน ไม่มีการสอบ midterm และไม่มีการสอบ final นะคะ ย้ำอีกครั้งนะคะ วิชานี้ไม่มีการสอบเก็บไม่มีการสอบรายวิชาในตอน midterm และ final นะคะ เราเก็บคะแนนจากแต่ละสัปดาห์ที่น้องนักศึกษาลงเรียนกับอาจารย์แต่ละท่าน อาจารย์แต่ละท่านจะเก็บคะแนนแยกเป็นแต่ละสัปดาห์ของแต่ละคนเลยนะคะ ดังนั้นสัปดาห์ที่สอบ midterm เราก็จะไม่มีการเรียนการสอนให้น้องเตรียมตัวอ่านหนังสือในรายวิชาที่ต้องสอบ midterm ต่อไปนะคะ แล้วก็ ในรายวิชาช่วงหลังจากสอบ midterm เป็นต้นไปก็จะเป็นสัปดาห์ที่10ที่8เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นการเรียนการสอนที่ แต่อาจารย์แต่ละท่านได้มอบหมายยกตัวอย่างเช่นอย่างสัปดาห์ที่9นะคะเป็นของอาจารย์นลิศลาก็จะเรื่องของการเรียนรู้การเกิดการรับมือกับภัยพิบัติต่างๆอย่างนี้นะคะ หรือว่าเป็นการจัดการ พวกภัยพิบัติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ มีการส่งงานก็มักจะเป็นส่งงานแบบใช้ Google Form นะคะ หรือว่าอย่างสัปดาห์ที่ 11 อาจารย์สวรักษ์นะคะ ก็จะมีงานส่งการส่งงานโดยใช้ QR code ที่ปรากฏอยู่ในคลิปวิดีโอนะคะ แล้วก็ ให้นักศึกษาทำงานรายละเอียดตามแต่ละสัปดาห์ที่เขาได้แจ้งไว้นะคะ โดยทั้งนี้นะคะรายละเอียดของการส่งงาน การเรียนการสอนเนื้อหาของแต่ละสัปดาห์ น้องๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ระบบ LMS นะคะ จะมีการแปะลิงก์แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เอาไว้ให้น้องได้เข้าใจได้มากขึ้นนะคะสำหรับรายละเอียดเบื้องลึกเนี่ยขอให้น้องเนี่ยติดตามผ่านในระบบ LMS นะคะสำหรับอันนี้คร่าวๆเราจะชี้แจงให้ดูว่าทั้งหมด 15 สัปดาห์เนี่ยเราจะมีเนื้อหาการเรียนการสอนอย่างไรบ้างนะคะค่ะก็ตามนี้นะคะ การโครงสร้างการให้คะแนนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ คือ 15 ครั้ง 15 คะแนน คะแนนแต่ละสัปดาห์จะมีสัดส่วนเท่ากันนะคะ แล้วนำคะแนนทั้ง 15 สัปดาห์นั้น คะแนนทั้ง 15 สัปดาห์นั้นเนี่ย เราจึงจะเอามา เก็บรวมแล้วเอามาหาร แล้วก็เทียบเป็น 100% นะคะ วิชานี้ เกณฑ์การให้คะแนนเราจะอิงเกณฑ์เป็นหลักนะคะ โดยหลักๆแล้ว หากนักศึกษาได้ 80% ขึ้นไปจาก 100 นักศึกษาก็จะได้ A นะคะ แล้วก็ไล่หลังลงมาเป็น B บวก B C บวก C D บวก D แล้วก็ E นะคะ สำหรับในรายวิชานี้เนี่ยอยากจะบอกว่ามันไม่ยากเนื้อหาวิชาเนี่ยเป็นเนื้อหาที่เข้าใจง่าย เนื้อหามีความสนุกน่าเรียนรู้ แล้วการให้คะแนนนั้นก็ไม่ยากนะคะ จากที่ได้บอกไปว่าโครงสร้างการให้คะแนนก็คือ 15 ครั้ง 15 แบบ 15 อาจารย์ผู้สอน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้น้องเนี่ยเข้าชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ ฟังเนื้อหาที่อาจารย์แต่ละสัปดาห์สอนและ ส่งคะแนนเก็บคะแนนตามที่อาจารย์ได้ให้ไว้ว่าวิธีการต้องเก็บคะแนนนั้นจะทำอย่างไรนะคะแล้วหากน้องมีความตั้งใจเข้าเรียนสม่ำเสมอตั้งใจฟังเนื้อหาอย่างดีแล้วทำคะแนนส่งโดย เช็คความถูกต้องให้เรียบร้อยด้วยนะคะก่อนส่งเนี่ยว่าเราส่งเนี่ยชื่อรหัส section ถูกต้องหรือไม่อย่างนี้นะคะถ้ารายละเอียดที่เขาให้กรอกในการส่งเนี่ยเรากรอกถูกต้องน้องก็เก็บมั่นใจความมั่นใจได้เลยว่าคะแนนนั้นสัปดาห์นั้นเราเก็บเอาไว้ได้แน่นอนเพราะฉะนั้นน้องสามารถที่จะประเมินคะแนนของตัวเองได้คร่าวๆก่อนด้วยนะคะโดยการที่ สามารถที่จะรู้ว่าสัปดาห์นี้เราได้รับงานอันนี้มาเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะทำคะแนนของเราได้เท่าไหร่แล้วสัปดาห์นี้เราเก็บ ไว้เป็น record ได้ว่าเราทำแล้วนะสัปดาห์ที่1สัปดาห์ที่2เก็บไปเรื่อยๆนะคะน้องลองคำนวณคร่าวๆก็ได้ค่ะ15สัปดาห์ทั้งหมดหากเราเข้าสม่ำเสมอและทำคะแนนตามที่อาจารย์แต่ละท่านได้กำหนดเอาไว้ทำคะแนนได้ก็คะแนนที่น้องตั้งใจเอาไว้หรือเกรดที่น้องคาดหวังเอาไว้นั้นก็ไม่ยากเกินความสามารถนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยรายวิชานี้เราก็ขอเชิญชวนนะคะว่าเป็นรายวิชาที่ เป็นทางเลือกให้กับน้องๆคนไหนก็ตามที่อยากจะได้รับความรู้ความเข้าใจด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มขึ้นแล้วก็อยากจะทำให้คะแนนที่เรามีอยู่นั้น มีส่วนให้ปรับเพิ่มขึ้นเราก็เอาใจใส่ในรายวิชานี้ให้มากๆถ้าเราลงทะเบียนเรียนได้แล้วใส่ใจเรียนให้มากๆเราก็จะมีโอกาสที่จะทำคะแนนตามที่เราตั้งใจไว้ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะจากประสบการณ์ที่สอนมาหลายปีเนี่ย คะแนนวิชานี้เนี่ยมีทุกเกรดนะคะ ตั้งแต่ A B บวก B C บวก C D dog D บวก E มีทุกเกรดนะคะทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่ได้ อาจารย์ทุกคนตั้งใจสอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ตั้งใจถ่ายทอดความรู้ให้น้องๆแล้วก็คิดว่า เนื้อหาไม่ยากเกินไปสำหรับที่จะทำความเข้าใจทำความคุ้นเคยกับเนื้อหาวิชาและการส่งงานก็ไม่ยากนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้น้องตั้งใจทำนะคะอันนี้ย้ำอีกครั้งเพราะว่าเรา ไม่อยากเห็นน้องได้เกรดที่คะแนนค่อนข้างน้อยมันจะไปทำให้ฉุดในรายวิชาอื่นด้วยเนาะว่ากันตรงๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยขออันนี้เป็นโอกาสที่เราได้มาเปิดเทอมใหม่เรียนวิชาใหม่ ได้แจ้งกันล่วงหน้าตั้งแต่ก่อนเริ่มรายวิชานะคะเพราะฉะนั้นขอให้น้องๆเตรียมตัวให้พร้อมตั้งใจใส่ใจเรียนในวิชานี้ให้ดีๆแล้วคะแนนที่น้องตั้งใจก็จะไม่เกินความสามารถนะคะในเวลาที่ยังมีโอกาส สามารถทำคะแนนดีๆได้ น้องๆทำให้ดีนะคะตั้งใจใส่ใจในวิชานี้อย่างเต็มที่ แล้วน้องจะประสบความสำเร็จตามที่ตั้งใจไว้ในรายวิชานี้ค่ะ ทั้งนั้นที่ต้องบอกอย่างนี้เพราะบอกไว้ก่อนนะคะน้องคะ หากต้นเทอมนี่คืออาจารย์แจ้งแล้วว่าการให้คะแนนในรายวิชานี้เป็นอย่างไรเนื้อหาเป็นอย่างไรแล้วแนวทางการประเมินเป็นอย่างไรคะแนนเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นน้องสามารถประเมินวิเคราะห์สถานการณ์ของตัวเองได้ตั้งแต่เริ่มต้นแต่เนิ่นๆดังนั้นเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้ที่ยังไม่มาถึงในระยะเวลาที่เรายังทำทัน ต้องบอกก่อนเพราะว่า พอถึงท้ายเทอมถ้าหากน้อง ได้คะแนนไม่เป็นไปตามที่ตั้งใจไว้หรือมันหลุดไปจากที่ความคาดหมายเอาไว้มาก น้องคะ ไม่สามารถจะมาขอเพื่อที่จะให้เราพิจารณาคะแนนแก้ไขคะแนนหรือปรับเพิ่มคะแนนด้วยวิธีการใดก็ตามคือต้องแจ้งก่อนที่ผ่านมามีนะคะนักศึกษาดิฉันหนูผม ชื่อรหัส section นี้ลงทะเบียนเรียนรายวิชานี้เป็นครั้งที่ตั้งแต่เทอมนี้เทอมนี้ ขอความกรุณาอาจารย์ช่วย คะแนนเทอมนี้ผม ติด สถานะพิเศษใดๆก็ตามขออาจารย์ช่วยทบทวนให้หน่อยได้ไหมครับหากจะเป็นไปได้ไหมครับที่จะปรับคะแนนจากผมจากเกรด ให้เป็นคะแนนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะผมจะได้พ้นสถานะพิเศษสักทีผมกลับตัวกลับใจหนูตั้งใจใหม่หนูจะไม่กลับไปประพฤติตัวแบบเดิมแล้วผมคิดได้แล้วครับ ใดๆก็ตาม หรือแม้กระทั่งว่าจะผ่านไปแล้วก็ตามแล้วจะมาขอในรายวิชานี้นะคะอาจารย์แจ้งไว้ตรงนี้ก่อนนะคะว่าทำไม่ได้ ในรายวิชานี้ น้องๆสามารถที่จะเอาคะแนนของตัวเองนั้นเก็บเป็น record เอาไว้แล้วเอามาสอบเทียบเมื่อคะแนนที่ออกมาจริงๆหากน้องมีความข้องใจหรือ ไม่มั่นใจในการให้คะแนนว่าอาจจะมีการคลาดเคลื่อนจากที่เป็นจริงไหมน้องสามารถแจ้งมาทางผู้ประสานงานรายวิชาก็คือทางคุณคุณัญญาพี่หลินนะคะได้ทางช่องทางที่ LMS ได้ระบุเอาไว้นะคะช่องทางติดต่อของคุณหลินนะคะแล้วก็ ใน Facebook Fanpage ก็คือที่แจ้งไว้เมื่อสักครู่นะคะคีย์ค้นหา 820-100 Save Earth Save Us นะคะก็จะเจอรายวิชานี้โดยไม่ยากนะคะ น้องๆสามารถติดต่อผ่านช่องทาง Facebook ก็ได้ติดต่อผ่านทางพี่หลินก็ได้เข้ามาติดต่อที่คณะก็ได้นะคะคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมอยู่ชั้น3นะคะสำนักงานคณะอยู่ชั้น3ตึกคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมอยู่ตรงไหนตอนนี้สังเกตไม่ยากนะคะก่อนจะเดินถึงห้องสมุด LRC หากน้องสังเกตจะมีตึกนึงค่ะที่ทาผนังด้วยสีเขียว รักโลกรักสิ่งแวดล้อมตึกนั้นแหละค่ะคือตึกคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมน้องเดินเข้ามานะคะขึ้นลิฟต์ได้เลยค่ะชั้น3สำนักงานคณะจะอยู่ด้านซ้ายมือเมื่อเปิดลิฟต์ออกมานะคะน้องเดินเข้าไปสอบถามได้เลยค่ะพี่หลินคะต้องนั่งโต๊ะไหนคะพี่หลินนั่งโต๊ะแรกสุดพี่หลินคุณัญญานั่งโต๊ะแรกสุดของสำนักงานคณะน้องเข้าไปติดต่อแล้วสอบถามเกี่ยวกับรายวิชาได้นะคะหรือแม้กระทั่งเรื่องของจะติดต่อประสานผ่านทางอาจารย์ท่านต่างๆสัปดาห์ต่างๆน้องสอบถามผ่านทางพี่หลินผู้ประสานงานรายวิชาได้เลยเช่นกันนะคะ ทีนี้เนี่ย ได้บอกช่องทางติดต่อเอาไว้แล้วนะคะทีนี้ เรื่องของรายละเอียดการอัปเดตหรือว่าการรายละเอียดการเปลี่ยนแปลงเราก็จะแจ้งน้องผ่านระบบ LMS และก็ Facebook Fanpage ของรายวิชานะคะเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถติดตามความเคลื่อนไหวแล้วก็อัปเดตการเปลี่ยนแปลงต่างๆได้นะคะในสัปดาห์ของ บางสัปดาห์การเรียนการสอนจะมีการเช่นสัปดาห์ไหนน้องอาจจะตรงกับวันหยุดราชการเช่นวันหยุดนักขัตฤกษ์หรือว่าวันหยุดพิเศษอะไรก็ตามนะคะมันจะตรงกันอยู่แล้ว section ของน้องเนี่ยอาจจะตรงกันมันก็จะมีการมอบหมายงานขอให้น้องติดตามการทำงานส่งอะไรก็ตามเนี่ยผ่านทางช่องทาง LMS เป็นหลักนะคะแล้วก็ Facebook Fanpage สอบถามมาได้อย่างนั้นนะคะ อันนี้ก็คือบอกช่องทางติดต่อเอาไว้แล้วนะคะแล้วก็เรื่องของการให้คะแนนเรียบร้อยนะคะแล้วก็ พอถึงปลายเทอมเนี่ยก็มักจะมีการ ทบทวนขอถ้าหากน้องไม่มั่นใจเรื่องของการให้คะแนนวิชานี้เราให้อิสระสามารถที่จะขอทบทวนมาได้นะคะแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นอาจารย์แต่ละท่านจะมีบันทึก เป็นลายลักษณ์อักษรของการให้คะแนนที่ยุติธรรมแม่นยำเที่ยงตรงสำหรับนักศึกษาทุกคนทุก section เท่าเทียมกันนะคะดังที่บอกไว้ค่ะนักศึกษามีเวลาเตรียมตัวตั้งแต่ต้นเทอมน้องทำคะแนนให้ดีๆตั้งแต่ต้นเทอมนะคะคะแนนที่ได้น้องจะไม่ผิดหวังกับสิ่งที่น้องลงทุนลงแรงตั้งใจเอาใจใส่ในการเรียนไปค่ะแต่หากน้องไม่ตั้งใจเรียนไม่มาเข้าชั้นเรียนไม่ส่งคะแนนและไม่ submit การสอบในแต่ละสัปดาห์ให้ทันกำหนดเวลาการส่งงานต้องส่งภายในกำหนดเวลาด้วยนะคะหากน้องไม่ปฏิบัติตามที่คำแนะนำที่อาจารย์ได้แจ้งเอาไว้แล้วเมื่อปลายเทอมคะแนนไม่เป็นไปตามที่อยากจะได้ หากน้องมาขอทบทวนคะแนนอาจารย์แต่ละท่านพร้อมที่จะให้คำตอบและตรวจสอบคะแนนให้น้องแล้วก็ยืนยันคะแนนหรือเปลี่ยนแปลงคะแนนมีทั้งสองด้านเป็นไปได้นะคะแต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเรามักจะเป็นการยืนยันและชี้แจงให้นักศึกษาทราบนะคะเพราะ เราการเก็บคะแนนของคณะนี้รายวิชานี้เนี่ยมีความรัดกุมพอสมควรฉะนั้นเนี่ยเราจะชี้แจงให้นักศึกษาทราบว่าสัปดาห์ใดน้องมีหรือไม่มีคะแนนได้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นหากน้องส่งคะแนนแล้วน้องสามารถเก็บหลักฐานได้ว่าผมหนูส่งแล้วครับส่งแล้วค่ะตรงกันหรือไม่ เราสามารถที่จะเอาข้อมูลเอาหลักฐานเอามาคุยกันได้นะคะไม่ใช่ว่าเราจะเฮ้ย เราจำได้ว่าเราส่งแล้วหรือว่าอาจารย์ยังไม่ record ว่าเราส่งหน้าอะไรเงี้ย น้องสามารถที่จะนำหลักฐานส่งมาให้แจ้งได้นะคะอันนี้เรามาคุยกันได้เมื่อท้ายวิชาแต่หากน้องไม่ได้ทำงานส่งไม่มีคะแนนไม่เข้าชั้นเรียนแล้วจะมาขอให้ช่วยทบทวนคะแนน รายวิชานี้เราเข้าใจเราเห็นใจน้องนะคะแต่ เราให้น้องไม่ได้ค่ะเพราะว่าหากเราให้คนใดคนหนึ่งเราจะ ไม่ปิดตาให้แค่ฉันรักคนนี้ฉันให้คนนี้ฉันไม่ชอบอีกคนฉันไม่ให้เราไม่มีการทำอย่างนั้นนะคะวิชานี้มีความยุติธรรมและการสอนเป็นไปอย่างสมเหตุสมผลหากเราให้คนใดคนหนึ่งเราจะให้ทั้งหมดค่ะหากเราไม่ให้คนใดคนหนึ่งเราก็จะไม่ให้เลยค่ะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับความพยายามของน้องและรายวิชานี้น้องแข่งกับตัวเองทั้งนั้นเลยค่ะ แข่งกับตัวเองในการที่จะมีวินัยเอาใจใส่และตั้งใจเรียนในรายวิชาให้เต็มที่โดยที่เราไม่มีกำหนดว่าโอ้ถ้าวิชานี้ได้ A ครบแล้ว100คนต่อ section R เราจะไม่ให้ A แล้วอย่างนี้ไม่มีนะคะ คะแนนเราบอกที่อย่างที่บอกเราแบ่งตามเกณฑ์นะคะสมมุติหากน้องได้เกิน80คะแนนนี้น้องจะได้ A เพราะฉะนั้นถ้าน้องได้ถึง80น้องก็จะได้ A ไม่ว่าจำนวนผู้ได้ A จะเป็นกี่คนรายวิชานี้อิงเกณฑ์เท่านั้นหมายความว่าได้กี่คนเราก็ให้ตามคะแนนที่น้องทำได้เลยค่ะ นะคะอันนี้เข้าใจตรงกันนะคะเพราะฉะนั้น ในเบื้องต้นก็ขอความ แจ้งชี้แจงให้เห็นได้ทราบไปเท่านี้ก่อนแล้วกันนะคะหากน้องมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมหรือมีปัญหาหรือติดอะไรในระหว่างเรียนหรือต้องการสอบถามหรืออะไรก็ตามเนี่ยน้องสามารถติดต่อมาได้นะคะทางช่องทางที่อาจารย์ให้ไว้หรือว่าใน LMS ที่มีแจ้งเอาไว้ก็ติดต่อมาได้แล้วก็ทางพี่คุณัญญาพี่หลินนะคะแล้วก็ Facebook Fanpage ที่ได้แจ้งเอาไว้ค่ะค่ะสำหรับรายวิชานี้นะคะก็ขอฝากไว้นะคะจากคณะการจัดการสิ่งแวดล้อมมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะก็ขอให้น้องๆทุกคนประสบความสำเร็จแล้วก็ รักโลกรักสิ่งแวดล้อมไปด้วยกันกับวิชานี้ด้วยกันค่ะขอบคุณค่ะ
คุณรู้ไหมวันนี้โลกเราเปลี่ยนไปเท่าไร